สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปค่ำๆกับผมวันนี้ พามาส้มตลาดนัดน้องโนทุกวันจันทร์นะครับผม คนหลายๆนะครับผมของกินกันหลายตลาดนัดนี้สุดยอดเลยครับผม ไปติดตามส้มน้ำกันเลยครับผม ไข่ครับไข่110ไข่เบอร์ใดครับผมเบอร์3เบอร์10เบอร์2เนาะเบอร์2 110 บาท ราคาย่อมเยาเลยครับผม หอมกระเทียมพริกแห้ง หอมกระเทียมพริกแห้งหอมเบิดแล้ว
หอมเบิดแล้วครับผม
โดนเหมาเบิดแล้วโอ้ยขายดีเลยครับผมหอม
ครับ
เข้าหน้าหนาวครับผมกินได้หลายหอมกระเทียม แก้โรคไข้หวัดครับผม เป็นสมุนไพรเด้อครับผมพริกแห้งหอมแดงกระเทียมครับผมแก้ไข้หวัด ปลายฝนต้นหนาวหน้าหนาว ผักเลยครับผมมาโซนผักครับผมผักยังก็ซื้อมันนี่
ผักแซ่บผักแซ่บ
ผักยังก็ปลูกเองบ่ มักคลียังนะซื้อญี่ปุ่นบ่
มาเศร้า
เพิ่นปลูกเองเด้อครับผมบักบวบ
แต่ปลูกเองค่ะ
บักบวบป้อม10 บาทจานละ10 บาทครับผมพี่น้องเจนพ่อซื้อครับผม แกงสกบเนาะ มีกบมีผักกระแยงบักบวบมั่วเข้ากัน สุดยอดเลย เลมอนก็มี ตัวละ100 บาท กระแตบ่ หนู น้องหนู แพ็คคู่100 บาท หนูธรรมชาติเด้อครับผมบ่แม่นหนูเลี้ยง อันนี้ อิหยังก่อนนี่ บักเลมอน เลมอนน้ำเขาบ่ น้ำเขาบ่นี่ บักบด ผมเห็นแต่ทั้งสปป.ลาวเพิ่นสิพาบกขาย บ้านเฮาก็มีติพาเองบ่นี่
ครับพาเอง
โอ้สุดยอดเลยยังมีอยู่เด้อครับผมพี่น้อง นี่หากินธรรมชาติแบบนี้บ่มีสารเคมีครับผม
พา
หลายคักแม่นบ่นี่ในดง
ครับในโคกกระดาษพ่อ
แม่นบ่โอ้ในโคกสนามเพิ่นเนี่ยเขาไปเก็บอยู่บ่
เขาไปเก็บ
ไปแย่งกระรอกกระแตกินครับผม <laughs> โซนผักครับผมตลาดนัดทุกวันจันทร์ มาข้างหลังครับผมโซนข้างหลังจะเป็นโซนขายผักครับผม เพิ่นปลูกเองเด้อครับผมพี่น้อง ปลูกเองขายเอง
แม่นค่ะ
อันนี้ผักหยังก่อน
ผักกาดหินค่ะ
ผักกาดหินผักกาดหิน
ค่ะ
ผักกาดหินโอ้ยกินกับป่นเนี่ยเนาะ โอ้ยท่านนี่ก็คักเลือกครับผมหนูนาพาโชคตอนนี้มันจะว่าโชคแล้วนี่ ถือแพ็คแล้ว แพ็คเท่าไหร่ครับผมนี่เขาบ่มีราคาบอก แพ็คละ100แพ็คคู่เด้อครับผมโอ้หลายอยู่เด้อครับ หนูจอกบ่ หนูตีนต่ำจะไปห่างเองบ่
อะไร
มาถั่วห่างเองขายเอง <laughs> สุดยอดเลย10 บาททุกจาน10 บาท
อย่างค่ะ
ปลูกเองขายเอง
ขายเองจ้า
นี่นะครับผม ขายผัก
ย่าแม่เอ้ย
ถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาทปอกให้พร้อม
บอกให้พร้อม
มาเถอะ
ย่านแต่คนบ่ซื้อยังบ่ซื้ออยู่
แม่นบ่ เดี๋ยวเขาก็ซื้อคำ
ทำผู้ใดสิมา
ช่วงคำๆเขาไปหาซื้อเนื้อเนี่ยมาผัดใส่ก่อน <laughs> โอ้ยมักอือ ฟักทองครับผมฟักทอง ใบบัวบก ใบบัวบก มะม่วงก็มีเด้อครับผมมะม่วงย่ามนี้ เอ้าสุกแล้วก็มี
กิโลไงคะ ราคามันอยู่ข้างล่าง
อุ้ย แถวบ้านผมกำลังเป็นออก ทางนี้สุกแล้ว มันไปเป็นตอนใดนี่
เป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับมันเริ่มเป็นลูกแล้ว
บังคับอ่ะบังคับออกนอกฤดู
ใช่เอาปุ๋ยเร่งครับ
ปุ๋ยเร่งโอ้บังคับก็ได้เด้อครับผม
ไอ้ไม่ใช่นอกฤดูก่อนฤดู
ก่อนฤดูเนาะ
ให้ก่อนออกเดือนเดียว
ก่อนฤดู
70 บาทครับ
ตามฤดูเพิ่งจะเป็นดอก อันนี้สุกแล้วครับผมเนี่ย นี่ราคาโลละ60 บาท
นี่60 70ค่ะ
60 70 บาทเด้อครับผมพี่น้อง บ่แพงเด้อครับผม คนขับออกก่อนฤดูใดครับผม มักม่วงมักม่วงครับผม บักแตงพันธุ์ไหนเนาะนี่เนาะ
คูกินี่ค่ะ
เหมือนอือเนาะ เหมือนฟักทองเลยแต่มันลูกเล็กๆ <laughs> มาทางนี้หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มันหอมหอมก็เอิ้นหอมหยัง หอมหยังนี่หอมแขกบ่
หอมแดงจ้ะ
หอมแดงบ่นี่ ว้าย หอมแดง อ๋อ หอมแดงหอมแดง หอมแดงเด้อครับผม มันหัวงามซื่อหัวใหญ่ หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ หอม20 บาทก็ซื้อเด้อครับผมมัดบักใหญ่ด้วย โอ้มาทางนี้มีหอดกบ แม่นบ่กบ กบคั่วให้พร้อม เจ้าเก่าเจ้าเดิม อยู่หม่องเก่าเลยครับผมเอียนหรือว่าปลาไหล <laughs> วันนี้ปลาคอใหญ่ มีคือเก่าเด้อครับผมปลาคอใหญ่ ใหญ่ สดๆเลย ใส่ปลาซ่อน ใส่ปลาซ่อนเด้อครับผมถุงละ30 บาท ใส่ปลาซ่อนใส่ปลาคอแหละครับผม นี่คือไข่
ไข่ครับกินแล้วห้าวครับ
กินอาหาร
ห้าวดงดง ติดก็ดัง
<laughs> สุดยอด
พ่งดง
เตะกะละมังพุ่งลงเลยกินแล้วห้าวแล้วคึก
แต่ว่าน้ำขาวขึ้นยังค่อยเอา
<laughs> หวนเมียอยู่วัดขึ้น นะฮะ บีบเอวให้แน่เท้าโอ้เตีย <laughs> มาโซนข้างหลังเด้อครับผมโซนนี้จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้างามๆหลายเด้อครับผมทั้งมือหนึ่งมือสอง
สั่งให้หน่อย
หลายแห้งครับผมเสื้อ ทั้งมือหนึ่งมือสอง คนขายบ่อยู่เด้อครับผมพี่น้อง คนขายไปไสบุนี่ เสื้อ งามๆเลยครับผมแต่ว่าราคาบ่ติดไว้ เสื้อมือหนึ่ง มือหนึ่งไม่มีราคาติดตัวละ50 บาท50 บาทตัวละ100เสื้อ กางเกงสร้างก็มีเด้อครับผม
25 30 20 25 30
สเตนเลสแท้บ่70 บาทมันก็จะถือแท้ ของแท้ๆ สินค้าเด็ดเด็ด สากกระเบือยันเรือรบมีหอดโคม แสงโซลาร์เซลล์ไฟ แผงโซลาร์เซลล์เลยครับผม ตั้งอยู่จุดเก่าเลยครับผม เดินมาโซนข้างหลังเด้อครับผมพี่น้อง รองเท้ารองเท้า รองเกิบ นี่หลายใส่หลายสีครับผม ขายเป็นคู่เด้อครับผมพี่น้อง <laughs> รองเท้ารองเท้า ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แม่ดีป่ะจ๊ะ
เนี่ยลอตเตอรี่ครับผมลงทุน100ก็ด้วยได้เป็นเศรษฐีได้
ลงไป12 ล้าน
เนี่ย12 ล้าน
ได้ 12 ล้านครับผม
12 ล้าน ลงทุนบ่หลาย
ถึกแล้ว12 ล้าน
12 ล้านเอาบ้านเฮาเด้
มาแม่แม่มา
บ้านเฮาเด้ บ้านน้องกรุงน้อยบ่บ้านน้องกรุงบ่เขาขายบ่เบิด 2-3 ใบ แม่นบ่ เนาะ อยู่ใกล้ๆเฮานี่เอง มาข้างหลังโซนขายเสื้อผ้าเด้อครับผมพี่น้องหลายแห่ง เสื้อผ้าสวยๆงามๆเลยครับผม โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับผมพี่น้องไม้กันซ้ำผมบ่ดี ภาพที่ไหวๆบ่เป็นตะเบิงแต่ผมเบิงก็ยังบ่เป็นตะเบิง บ่มีเวลาเข้าในเมืองครับผม เดินมาข้างหลังเด้อครับผมโซนขายเสื้อผ้าโอ้ยหลายแห่งครับผม ทั้งกางเกงทั้งเสื้อ มือหนึ่งมือสอง เพียบเลยครับผมหลายแห่ง นี่เสื้อแขนยาว หน้าหนาวมาเยือนนี่แหละครับผมเสื้อกันหนาวกันลมได้ โซนขายเสื้อผ้า
ได้นะคะ
อย่างหลายเลยครับผมพี่น้อง กางเกงตัวละ50 บาท50 บาทก็ เกง50 บาทเสื้อ50 บาท
บอกว่าไม่ทักหาเอง ใช่ทักชีวิตเดี๋ยวมันแต่งงานแบบทักไปว่า พี่เฮียสแกนบ่สแกนได้
ขาบักใหญ่บักใหญ่ ขางัวครับผมขางัว มาโซนนี้ขายปลาขายปลาทั้งสดโอ้ยสดสดเลยครับผมคนน่ะเต้นดองๆเลย ขั้วน้ำบ่ท่านเลยครับผม กลัวไม่ทันเลยมีทั้งสดทั้งย่าง เผาเกลือครับผมเผาเกลือเนี่ย นี่ข้านับไว้เฮ็ดนี่เพิ่นเผาให้เรียบร้อยเลยครับผมเนี่ยเผาเกลือ ปลานิลเผาเกลือ คนหลายเลยครับผมจะไม่มีหมองเขา ไม่มีช่องเขาเลย เนี่ย สีสัน แนวล่อ เด็กหน่อยครับผม <laughs> ชิ้นละ5 บาท ใส่กรอกอีสาน ไม้ละ10 บาทหมู วุ้นเส้น10 บาทครับผมไม้ละ10 บาทใส่กรอกอีสาน ย่างบ่ทันเลย ปลาส้มปลาส้มปลาส้มโอ้ทั้งนี้ก็มีขายผักด้วยครับผมพี่น้อง หลายเฮือนครับผม มีราคาติดไว้ชัดเจนเลยครับผมพี่น้อง ผัก มีทั้งผักทั้งเห็ด
รวมมิตร อันนี้กำด้วยนะคะ
ปลูกเองขายเอง เนี่ย วัยรุ่นทำกิน สุดยอดเลยครับผม มัดบักใหญ่มัดละ20 บาทครับผมหอมอย่างนี้หอมราคาถูกด้วยครับผมพี่น้อง มัคคลี เนี่ยถุงละ20 บาท กระเทียม หอมกระเทียมพริกแห้ง ซื้อหอมครับผมพี่น้องซื้อหอม ขายจุกละ
ทุกละอันนี้50จ้าทุกนี้20
เอาเลยครับผมเอาจุกใหญ่ๆมันจังนั่นเบิด
จ้าแมน
นี่ครับผมหอมกระเทียมพริกแห้งมีหอดฝรั่ง <laughs> ฝรั่ง ในเม็ดบ่ครับเนี่ยฝรั่งหยัง
ฝรั่งกิมจูจ้า
กินจูกินจูบ่มีเม็ดนี่เนาะแม่นบ่
ทางว่าแม่นจ้า
ไหลเม็ด
ค่ะ
สุดยอดเลย มีก็บ่หลายเนาะ ก็ซ้ำว่าบ่มีล่ะ
จ้ากิมจูนบ่มี
ปลูกเองบ่ครับปลูกเองบ่
แม่นจ้าที่บ้านท่ากระเสริมมา
มาจากท่ากระเสริมบ่ โอ้
ไกล
ทางท่ากระเสริมมาขายประจำบ่ครับ
ฮะ
ขายประจำบ่
แม่นขายประจำอยู่นี่
ผมเห็นอยู่ทางท่ากระเสริมมีหอด
เป้ง
ไล่มากัน
ตะวัน ภาษาอะไร
เสือฝรั่งครับผมพี่น้องฝรั่ง
พี่น้องฝรั่ง
3 จาน50 บาทพ่ายเซ่
นี่แหละ
<laughs>
อันนี้มันถือคักกว่านี้เด้
แม่นบ่
จักแถมจักซูม
โอ้ขอบคุณครับ
จ้า
พายเซพายเซ โอ้ขนมหวานเด้อครับผมมาทางนี้
อยู่ในขนมหวาน
บ่มีซื้อร้าน แม่หยังน้อครับผมขายประจำตลาดนัดน้องนู่ครับผมทุกวันจันทร์ ตลาด ขนมไทยๆเฮาแหละครับผมเนี่ยขนมเนี่ยครับผม ขนมไทยๆ ของไทยๆทำเอง
จ้า
ขายประจำเลย ทุกวันจันทร์ครับผม
หมูย่างเจ๊พิน หมูย่างเจ๊พิน
คอหมูย่างแม่พิมพ์
จ้า
ไปใส่ล่ะเพื่อนนั่นไปใส่
โฆษณาให้แน่
ไปใส่ล่ะ
เอาเพิ่นเลิกงานเนาะแล้วเพิ่นไปฝึกงานอยู่ไฟฟ้าค่ะ
เตี้ย เตี้ย
หวานจ้า แม่มาอ่านของเงินแม่อยู่ว่างั้น
<laughs> โอ้คักแค่วะ
ใส่หลานเนาะ
นั่นใส่ล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
คอหมูย่างครับคอหมูย่าง ขายอยู่หมองเก่าเลยครับผมประจำทุก
แซ่บแซ่บค่ะมาโฆษณาให้เนาะ
วันจันทร์เลยครับผมตลาดนัดเพิ่นไปตลาดนัด ผมรู้แต่วันจันทร์ <laughs> แต่ว่ามีทุกมื้อแม่นบ่ตลาดมีทุกมื้อแม่นบ่
มีแต่วันจันทร์มีแต่วันจันทร์จ้ะ
บ่ไอ้ที่ว่าจะไปขายนี่ขายวันอังคารไปขายไส
อังคารไปหาย่าง
นั่นห้วยย่าง
จ้าพอฝากหาย่างวันพุธจังหยุด
ห้วยย่างอยู่ วันอังคารอยู่ห้วยย่าง
จ้า
แล้วก็วันพุธเด้
วันพุธหยุดค่ะอยู่หน้าบิ๊กซี่วันพุธ
อ๋อวันพุธอยู่หน้าบิ๊กซี่ในกระนวน
วันพฤหัสก็อยู่น้ำพอง
น่ะ
ตามไปกินได้เลยจ้า
พฤหัส กับอยู่วันน้ำพองเด้อครับผม ใกล้ใกล้หมองไหนไปหมองหันเด้อครับผมข้อหมูย่าง คอหมูย่างแม่พิมพ์ครับผมขายดีชิ้นละ60 บาท50 บาท60 บาท
เลิกงานละจีเจ้า
เลิกแล้วมาหาซื้อของได้มาถ่ายคลิป
โอ้ยก็ดีแต่ว่าให้แม่บ้านซื้อเลยตอนนี้ ใจไม่ให้เล่นนะ
โอ้ขนมน่ากินค่ะขนาดเด้อ สุดยอดเลย ขนมไทยขนมญี่ปุ่น <laughs> ผมก็บ่เคยกิน <laughs> บ่ฮู้จักฮอดชื่อ
แซ่บจังค่ะอาจารย์
นี่เบิ่งครับผม ขนมเกาหลี ซอสเกาหลี ไก่ทอดราดซอสเกาหลี คือขนมไทยนะครับผมของไทยๆคนไทยทำ <laughs> ขายประจำครับผมทุกวันจันทร์ตลาดนัดหนองโนครับผม
น้ำไปดีค่ะเรือเลย
คนหลายแห้งเด้อครับผมพี่น้อง ยางส้นกันเลย ปลาทูปลาที มีแต่ปลาทู ปลาทูปลาที่ก็มีแล้วครับผมนี่20 บาทคือหยังจานละบ่ เอิ้นเคงละ เคงละ20 บาทเด้อครับผมนี่ ปลาที่ วันทูที่ นี่ปลาวัน 2 ตัว35 บาทตัวใหญ่ครับผม ปลาลา
ใส่ถุงใส่แก้วได้เลยจ้า
โอ้ยางพาน หอม คือหอมแท้เจ้าเฮ็ดจังไดคือหอมคักแท้ ฮะ
มันเป็น
คือมันตวงเนาะว้าว ใส่ตำบักหุ่งเนาะ
จ้า
สุดยอดเลย หอมแห้งเด้อครับผม ปลาร้าปลาร้า 3 ถุง 100
ครับผม3 ถุง 100
ครับผม อาหารเพื่อสุขภาพ
ครับผม
จัดไป
ผักผลไม้แต่ไหนครับ ทานกันได้ครับพี่
พากันเลยครับผม
ครับผมโอเคครับขอเดียวนะครับ
ครับผม คำนะเด้อครับผมพี่น้องยิ่งค่ำยิ่งหลายคน เฮ็ดฟางครับผม จานละ50 บาทดอกบักใหญ่ ดอกซ้ำไข่ไก่นี่ครับผมเนี่ยเทียบใส่กันเลยครับผมก็ไข่ไก่ดอกใหญ่ครับ มันสมบูรณ์ครับผม ไข่ไก่100 บาท <laughs>
100 บาทนะครับ100 บาท
สุดยอดเลยครับผม
ร้อยเดียวร้อยเดียวไปลูกใหญ่ๆไปตัวละจ้า
ถือว่าไหว เอาไว้จันนาครับ
ครับ
ค่ำเลยเด้อครับผมพี่น้องรถอ้อยก็ออกแล้ว หอยแครงหอยแมงภู่หอยลายหอยคลาง
มีหลายหอยครับหอยไหนจ้า
อันนี้หอยข้างเด้อครับผมหน่วยใหญ่
นี่หอยข้างนี่หอยข้างมีขน หอยแข้งไง
<laughs> หน่วยหอยแข้งใหญ่ครับผมว่าผิดครับผมขออภัย <laughs> บอกหอยแข้งใหญ่ครับผมมันหน่วยใหญ่ นี่หอยแครงหอยแครง
หอยแครงใหญ่หรือว่าเรียก
นี่ลูกมันครับผม อันนี้จะแม่นหอยคลางมันมีขนเพิ่นว่า
หอยใหญ่หรือว่า
สดๆเลยครับผม
หอยจักรพรรดิ
มันสดๆอยู่เลยครับผม
ค่ะโต๊ด
เนี่ย สุดยอดเลยถุงละ40 บาท แมงผู้ลวกไปเรียบร้อยแล้วแถมน้ำจิ้มพร้อม โอ้ยังหลายเลยครับผม ยางบ่เครื่องดอกผมตลาดนัดนี่ใหญ่แห้ง
บอกคนเมืองขนาด
ยางใหญ่ยางใหญ่
เมืองขนาดต้นใหญ่ๆงามๆแม่นี่ นี่เดี๋ยวดอก แถวหลังนี่
ป้าโถ พืชผักสวนครัวครับผมพี่น้องปลูกเองบ่
แม่นครับ ปลูกเองครับ
เพิ่นปลูกเองเด้อครับผม กะหล่ำผักคะน้า
เองว่าได้ใส่สารเคมี
ผักคะน้า ปลอดสารบ่
ปลอดสารครับ
แม่ปลูกอยู่ไสบ้านใด
ปลูกอยู่สวนบ้านประติวครับ
บ้านป้าติ๋ว
แม่น
ทางบ้านป้าติ๋วก็มีสวนเด้อครับผม
สวนโรงเรียนครับ
บ่แม่นว่ามีแต่บ้านโป่ง
โอ้ยบ้านโป่งนี่แถวหลังเลยล่ะ
แถวหลังนี่เนาะ
แม่น
บ้านคำป้อมก็มี บ้านคำป้อมก็งามๆคือกัน
แต่กี้บ้านโป่งนี่ยกให้เป็นหัวหน้าอยู่เดี๋ยวนี้อยู่แถวหลังบ้านประติวแล้ว
<laughs> มัน
เกษตรเขามาทุกมื้อ
ผมว่ามันเป็นน้ำดิน ดินของเพิ่นบ่ค่อยนั่นปานใด
เมื่อนี่เกษตรกับเขามาถ่ายรูปนานพักนานบอก
แม่นบ่เกษตรมาตรวจบ่
แก้วสาร เกษตรมาทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์เลย
เขาเจ้าส่งเสริมไม่ได้หาบน้ำหด
นี่แหละ คือบ่บอกเพิ่นอันนั้นเนี่ยราคามันคือว่าราคาบ่ค่อยดีปานใด
บ่ดีก็ปลูกเพราะว่าเพิ่นพาปลูก
แม่นเนาะ
ปลูกกินเลี้ยกินก็ขาย
แม่นปลูกกินเฮาถือว่าอย่าสิไปอันนั้นเนาะแม่นบ่เฮาว่า
บ่ได้ไปซีเรียสกับราคา
คิดว่าปลูกกินเลย มันเหลือกินเฮาก็ได้ขาย
เลี้ยกินก็ได้
นี่เนี่ยก็เอิ้น
บ่ได้เน้น
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมเพียงพอและพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกเนี่ย หมูย่างย่างหมูเบิดแล้ว ขายดี <laughs> ขายดีแห้งครับผม
งามนะจ๊ะขายกันไม่แพงนะจ๊ะ
ปลาสมยังเป็นตะกินครับผมผู้ใดมากินปลาสม ไก่บ้านบ่ ตัวละ120 120ไก่ตัวใหญ่เด้อครับผมคั่วให้ย่างดีเลย โอ้คนหลายแห้งครับผมติดคน <laughs> ติดคนติดคน ในยังกินมะขาม
มันนั่นคือเป็น
<laughs> เห็ด ของอยู่ของกินโอ้หลายแห้งเลยครับผมมานี่บ่ต้องเอาหยังมาเอาเงินมาอย่างเดียวครับผม ค่ำแล้วครับผมมืดแล้ว โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับ
ตรงทางเลยพี่
เผาปลาและปลาเผา มีทั้งสดทั้งเผาครับผม